เร็วกดไลค์ได้
โอ้
ทำไมไม่
นี่จะไปไหนกัน
เราจะไปนอกไปกินข้าวนอกสถานที่
ใช่ครับ แต่จะไปให้อาหารปลาด้วยนะครับแต่
นี่เราไปให้ เราไปที่ให้อาหารปลานะ
แต่ผมเตรียมมาแต่ผม
แล้ว ไปสวนไปสวนสาธารณะให้อาหารปลา
ของหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่อันนี้คือ
โอเค
แต่แต่ผม
อาหาร
เตรียมขนมปังอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ
อ่าเอาอะไรไปบ้างเนี่ยเอาอะไรไปบ้าง
เอาขนมปังไป เอาไปให้อาหารปลา
แล้วก็เอาไปฉายเผื่อตอนกลางคืนก่อน
อ๋อแล้วอะไรอีก
แล้วก็นมเอาไปกิน
งง
แล้วก็นมเอาไปกิน
อืมพี่ตองเอาอะไรไปบ้าง
ตองก็จะเอาพัดลมไปแล้วก็
บางคนก็เอาพัดลมไปเหมือนกัน
เอาก็ ตองก็เอาพัดลมไปก็หาเต่าเป็นผักบุ้ง แล้วก็มีกับข้าวแล้วก็เมส
แล้วก็เอาไปด้วยนะคะ แล้วผมก็เอาเอาไปด้วย
เอากับข้าวแล้วก็ช้อนส้อมแล้วก็น้ำแล้วก็อยู่ในนี้เนาะ
โอเค
ผมจะฟันแล้วนะ
แล้วก็นี่เมส
หกเจ็ดร้อยเมตรขาไปหกเจ็ดร้อยเมตรกลับก็ประมาณ
หนึ่งนาที
โลนิดๆกิโลนิดๆดูซิว่าจะไหวไหม พี่ตองไปด้วยรถอะไรลูก
ฮะ
พี่ตองไปด้วยรถอะไร
ไปด้วยรถสกูตเตอร์
ขอบคุณล่ะ
ผมไปเรื่องรถจักรยาน
ไปได้
ไป
ลุย
โอ้ร้อนร้อนร้อน ไม่ใช่ ว่าเราอยู่ท้ายซอยสุดเลยเนาะโอ้ ไปร่มๆลูกตามข้างบ้านอ่ะ
โอ้ยแบตหมด
มีตัวใหม่ไหม ตัวใหม่ต้องชาร์จก่อนไหม
ต้องชาร์จก่อน
เหรอ พามาดึงซอยแล้ว
ยังมันมือนาฬิกา
ไหวไหมไหวไหม
ไว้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 
ไป
เจ้าคุณนะแค่
พัดลมทำงานไหมพัดลมทำงานไหม
ไม่ทำงาน
ไปยัง
มาไกลแล้ว
เปิดพัดลมก่อนพัดลมพัดลมพัดลมเป่าก่อน
มาได้อยู่
ไหนโชว์พัดลมเลยดิ โอ้โห
โอ้ยเสียดาย
สบาย เป็นไงพัดลมเราเป็นไง
หมด
<laughs> ไม่เตรียมไม่ไม่เตรียมพร้อมนี่ ไม่ยอมชาร์จไฟมาก่อนมาไกลยังบ้านเราอยู่ไหน
อยู่นู่น
สุดซอยเลยใช่ไหม
เปียกแจ็คกะเละแล้ว
แล้วก็แหละจะไหวไหมเนี่ย
ไปเร็วๆเหอะร้อน
ไปต่อ ลุย ไหวไหม
เว้ย
ไปร่มๆไปร่มๆร้อนก็พักก่อน อีกไกลอีกไกล มาได้ประมาณ
สิบหนึ่งโล
สองร้อยเมตรละ
ห้าสองร้อยเมตร
อืมไปลุย โอ้ว่าคุณเก่งว่ะ เหนื่อยไหมพักก่อน ไหวไหม
ไหว
ฮะ
ไหว ต้องรีบๆไปเพราะว่า
กินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนไหม
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
แล้วเราก็ต้อง
โอ้โว้าวสามร้อยเมตรแล้วนะเนี่ย เบรกจอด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  โอ้ ไกลเหมือนกันนะ บ้านเราอยู่ท้ายซอยสุดนู่นเลยอยู่สุด ไหวอยู่ไหม
ยังไหวอยู่
อ่าโอเคไหวอยู่ก็
ผู้ชมกำลังไหวอยู่นะครับเนี่ย
ไหวไหมครับ
ไหว
ไหวไป
พอ
เหนื่อยไหมพักกินน้ำก่อนไหม
ไม่
พัดลมอ๋อเหนื่อยพัดลม
ต้องพักก่อน
โอ
ต้องพักอย่างนี้
้
ต้องพักอย่าง
ข้างหน้าเป็นสนามหญ้านะตองไม่มีร่มเลยโค้งนี้ต้องไปทีเดียวเลยนะ ไปแอบแอบนะเข้าใจไหม
เข้าใจ ไม่ ไม่หรอก
มาสนามหญ้าแล้ว
เขาจะท่าของคนก่อน
โอเคโอเคเก่งมากโอ้โห โอ้โห แรงจริงเลย ไป เข้ามุงต้นไม้แล้วร่มแล้วไปเลยไปไปเลย นี่อีก สามร้อยเมตร
ใช่สามร้อยเมตร
อ่าเมื่อกี้สี่ร้อยไปสามร้อย
อ๋อดูผ้าดูผ้าปั่นจักรยาน
อือหืออือหืออือหือ โอ้โห โอ้โหมองข้างหน้าด้วยสิครับลูก รักไป ตืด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 เก่งมากลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นน่ะ พักไหม
ไปพัก
จะผ่านอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะ
ฮะ
ไป ทางไหนต่อ
ไปทางไปทาง
อยากกินน้
ฮะ
อ๋อเขาไม่มีทางให้
ำน้
ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
ไปยัง
ำตรงนี้
ไปทาง
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลี้ยวขวา
แล้ว
ตอนนี้ขึ้นภูเขาแล้วนะครับ
โอ้
โอ้ เขาเขา เขาผมทำได้แต่คุณยังทำไม่ได้ครับต้องใช้รถลาก
อ๋อ
เดิมเกิดเหตุการณ์ล้มอีกแล้ว
เป็นไงเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ครับ
ฮะ
ไม่เจ็บ
อ่าไม่เจ็บลุกขึ้นมา
นี่นะครับสองพ่อลูก กำลังสนุกอยู่เลยนะ
จุดหมายปลายทางของเรานะครับ
ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว
วันนี้เราจะไม่อาหารปลาแล้วก็มานั่งกินข้าวกันที่นี่นะครับ
ก็นี่ไงหัวเตา
โน่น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 ไง
ซูมเลยพ่อซูมเลย
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงวันนี้เรามากินข้าวกันก่อนใช่ไหมพระคุณ
ใช่
หิวยังหิวยัง
กินน้ำกินข้าว
นี่ มีแฮมแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มี เอามีอะไรนะ มีข้าวผัด
โอเค
มีไข่ด้วย
อือหือพระคุณทำอะไรก่อน
เดี๋ยวจะกินนมก่อน
ทำไมล่ะ
ถึงเดี๋ยวเราจะเอานม
ก็เหี่ยว
โอเค โอ้โห นมอะไรเนี่ย
นมวัว
นมวัววัวอะไรลูก
วัวแดง
วัวแดงใช่ไหมกินแล้วก็จะ สูง
ใช่
ใช่โอเค
นี่นี่ผมจะมาให้ตาตองกันเลย
อ่าเจอไหมเต่า
เจอได้ไง อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต่ามาแล้วเต่า
หนูลูกเลย
ไม่โดน
อืม
ปลาบอย
อืม
เราจะกิน
โอ้เหนื่อยแต่เหนื่อย
ยังอร่อยอร่อย
อืม อืม อยู่แบบ
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย ถ้ามีคนมากวนสบายมาก
อืม
มีคนมาแล้วก็อยู่คนเดียวได้
อืม เราจะไปให้อาหารปลากันทางนู้นตรงปลาเยอะมากเลยนะครับ ตรงนู้นน่ะ
ตรงนั้นเป็นปลาคาร์ฟนะคะตรงนี้เป็นปลาอันนี้มันอันนี้เป็นปลาธรรมดา
ปลา โอเคไปลุยตอนนี้เราจะเลาะไปฝั่งนู้นนะครับ เข้าไปให้อาหารปลาตรงที่มี สะพาน ตรงนั้นปลาเยอะมากเลยครับ มาแล้วดูซิมีเยอะไหมปลา มาแล้วส้มมาแล้วส้มมาแล้ว
โอ้มา อย่ามาอย่ามาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่
แค่เดินมาก็
มาแล้ว ไม่ต้องบอกเลย
ใช่ คุณให้อาหารปลาไหม
ให้สิครับ
นี่ไง
เพราะเมื่อกี้ให้ตรงนู้นเหรอ
นี่ไงเมื่อกี้ให้ตรงนู้นใช่ไหม นี่เราให้ตรงนี้ เดี๋ยวให้ฝั่งนี้บ้างนะโอ้โห คุณมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องบอกเลยตอนนี้
คุณเร็ว
ให้นกบ้างให้นกบ้างให้นกบ้าง
นกนกก็กินใช่ไหม
เพราะปลาเมื่อกี้เหมือนแมงกะพรุนเลยอ่ะ
อืม
จริงมัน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 
ไปให้ฝั่งนู้นบ้างไหมไปให้ฝั่งนู้นบ้างไหม
ไม่
ไป
วิ่ง
เยอะมากเลยอ่ะ
บอกว่าฝั่งนี้เยอะมาก
คนนี้เยอะมากใช่
จนพูดไม่ออกเลยอาหารลูกหอย
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ก่อนจะกลับบ้านเราจะมาลงเนินอีกครั้ง
อ่ะไป พร้อมแล้วลุย ว้าวเท่จังเลยโอ้โหโอ้โห
เร็วกว่าไรนะ
โอ้โห
ทำไมไม่
ไหวไหมขากลับอีกแปดร้อยเมตร
ไหว
เหนื่อยยัง พี่ต้องไหวไหม
ไหว พ่อผมก็ไหว
ขอบคุณไหวไหม โอ้
ตัวเองแล้วก็ดึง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  ถ่ายรูปตัวเองเขาถ่ายรูปตัวเอง
ไป ไป
ร้องไห้
อ่าถึงบ้านเราแล้ว อ่าเป็นยังไงบ้างครับถึงบ้านแล้ว
อยากเล่นต่อ
ฮะ <laughs> โอ้
อยากปั่นต่อ
อ่าไหนเป็นไงบ้างครับถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านก็เมื่อยขานิดหน่อยก็อยากเล่น
อยากเล่นต่อใช่ไหม
ใช่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อยากปั่น
มันก็สนุกมาก สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตองด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตัวยาง ยางกดตาหน้าใครเดินตัวยาง
อ่ะ
เอ๊ะ
เร็ว
กดตาใคร
บอกว่าอะไร